มันก็ดีนะมันทำให้กูรู้สึกแบบนึกถึงบรรยากาศ เก่าๆอ่ะใช่ป่ะตังกวย
จริงว่ะ เฮ้ยแต่เสียดายว่ะ จ่าดับเลยไม่ได้โชว์กางเกงแดง สวยๆตัวนั้นแกเลยว่ะ
อยากดูใช่ไหม
ไม่ใช่เฮ้ยพวกมึงไม่ว่าแกเอองานโน้นนะทำอะไรเกงแดงแกนะพวกเราไม่รอดกันแล้วเฮ้ย
อ่า
จะมาแล้วทำไมแล้ว อุ้ยยังไงมาเร็วขนาดนี้
เฮ้ย
ตังกวย
ไอ้หมัดมึงก่อน
ไอ้จ่าทำอะไรวะไม่เจ็บไงเนี่ย
นี่มึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ การที่จะเป็นพี่น้องกันเนี่ย มันต้องกรีดเลือดเดิม
อะไรวะสาบานแค่นี้ต้องกรีดข้อมือด้วย
เอานะนี่อย่ามัวเถียงกันเลยเร็วๆเข้า เดี๋ยวดิ
ไอ้หมัดมึงก่อนเลย เอาดิเฮ้ยแค่นี้แม่งมดกัดกลัวอะไรวะ เฮ้ยจริงป่ะ
นะมดกัด มดพ่อของปากงี้เหรอ เอากัดมึงก่อนเอา
ที นี่ถ้าเรามีใจตรงกันนะก็กรีดเลือดดื่มน้ำสาบานด้วยกันเลย เดี๋ยวสิ
เห็นเลือดเป็นลม
ไม่อะครับไม่
การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ มันมีอีกพิธีหนึ่ง แถวนี้มีดอกไม้ไหมล่ะ เมื่อกี้กูเดินผ่านเจอสามดอก
รีบไปเอาเลยโอ้ยโอ้ยไปดิ
ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าขอสาบานว่า
ข้าขอสาบานว่า
พวกข้าทั้งเจ็ด
พวกข้าทั้งเจ็ด
จะร่วมเป็นร่วมตาย
จะร่วมเป็นร่วมตาย
จะดูแลซึ่งกันและกัน
จะดูแลซึ่งกันและกัน
และเป็นเพื่อนแท้ด้วยกันตลอดไป
และเป็นเพื่อนแท้ด้วยกันตลอดไป
สาธุ
สาธุ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
จ่า จำได้ไหม การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันมีหลายวิธี
เอาดอกอะไรดีอาจารย์
โอ้โหไปยาวเลย